โอ้โห จะเลิกอยู่แล้ว เพิ่งได้ ขาใหม่ๆ ให้อาตมาเปิดซิงเลยเหรอเนี่ย
ยิ้มใหญ่เลยฮะ โอ้นั่นนั่นนะ
นี่ประชดประชันหรือเปล่า
sound engineer ลงทุนเองครับ
โอ้โห ผมพูดอย่างมีความสุขมากเลย เพราะทุกวันนี้เวลาได้พูดแล้วปวดหลังมันจะหดลงหดลงหดลงไปเหมือนเลยกลายเป็นนิสัยไปเลย พูดแล้วจะแรกๆก็หนักๆก้มลงก้มลง เดี๋ยวเดี๋ยวลองของใหม่หน่อย มันจะแน่นจริงหรือเปล่าเนี่ย เออ แม่เมื่อกี้ใครร้องได้ใจจริงยังกับโดนยังกับงัวโดนเชือดเลย ฮะใครมันร้องวะ เขาคำรามเสียงลูกหลานราชสีห์คำรามให้มัน เออให้เอาใหม่เอาใหม่ขอเสียงคำรามลูกหลานราชสีห์หน่อย พรุ่งนี้มีกิจกรรมสำคัญนะลูกอย่าลืม เขา รายละเอียดของงานพิธีท่านฉัตรชัยพระฉัตรชัยเขาเขียนแบบมาให้หรือยังเขาจะมีพิธีกราบอาเสรวาทราชสดุดีแล้วก็ปฏิญาณตนด้วยนะลูกหลังจาก พราหมณ์ ราชสำนักอ่าน อ่านพระเวทไล่พระเวทแล้วพร้อมกับสลับกับพระสวด เขาจะสวดเทวดาบูชาประจำเทวดาเทวดาประจำนพเคราะห์ ทั้งเทวดาประจำปีเทวดาประจำเดือนแล้วก็มีเทวดาประจำวันมีเก้าวัน พรุ่งนี้ก็จะมี พระ ขึ้นมาเจริญเก้ารูปเจริญมนต์เก้ารูป เริ่มตั้งแต่จันทร์ ถึงวันเสาร์อาทิตย์นั่น เราก็ต่อด้วยพุธกลางคืนพระเกศแล้วก็พระราหู เนี่ย ก็เป็นเก้าวัน ตามหลักโหราศาสตร์โบราณราชประเพณีเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะเคลื่อนทัพใหญ่ไป ไปเพื่อทูลเกล้าถวายพระราชอำนาจ ต่อพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งของพวกเรา วันนี้ก็ เตรียมสถานที่พระเขาก็ช่วยกันจัดได้กำลังพระวัดอ้อน้อยกับพระคณะวิปัสสนาจารย์ของจังหวัดนครปฐมมาช่วยกัน ทำให้สถานที่ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ดูโออาก็ขออนุโมทนาส่งเสียงตบมือให้สาธุโนโมทนากับเขาหน่อย ไม่ได้จ้างเขามาลูกหลานเขามาทำให้เองนะรวมทั้ง มูลนิธิธรรมะอิสระด้วยเขามาช่วยกัน พูดถึงมูลนิธิธรรมะอิสระก็เดี๋ยวต้องฝากให้เขาไปทำหนังสือแจ้งไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ผู้ว่าราชการจังหวัด สมุทรสาครสมุทรสงครามว่าวันที่สิบสองนี้เราจะเคลื่อนขบวนเข้าไปในพื้นที่เขตรับผิดชอบของเขาให้เขารู้รับทราบแล้วก็เตรียม เตรียมเตรียมการ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ขออนุญาตเขาตามกฎหมายว่าเราขอใช้เสียง ใช้เสียงรถเครื่องขยาย เพราะว่าเราต้องในกฎหมายเขากำหนดเอาไว้นะ บางครั้งบางที่เช่น ใน เอ่อ อะไร ในเขตเมือง หรือในเขตเอ่อ เขาเรียกเทศบาลกฎหมายเทศบาลเขามี นะว่าจะเข้าไปในพื้นที่แล้วใช้เสียงโฆษณาอะไรเนี่ยมันต้องขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวก็ให้ ฝากมูลนิธิเขาได้ทำเรื่องขออนุญาตขอ ขอให้ตำรวจมารักขาด้วยเวลาเราไปตามในที่ต่างๆให้เขาช่วยช่วยให้ความสะดวกกันการจราจรอะไรทั้งหลาย ไม่ได้ทำเพราะความกลัวแต่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติทำตามกฎหมาย เราไปบ้านใครก็ต้องบอกเจ้าของบ้านเขารับรู้ไม่ได้เสียหายอะไร อย่างนี้จะนึกว่าเรากลัว หูหนหูหนาตาเร่อเห็นว่าจตุพรมันขู่หรือณัฐวุฒิส่งสัญญาณบอกให้กลุ่มเสื้อแดงแกนนำในจังหวัดนั้นๆออกมาต่อต้าน อยากให้มา จะได้เสียว เพราะอาตมาชอบเสียว ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย จะได้รู้ว่า บ้านเมืองนี้ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่น เอ่อเขาเรียกว่ายื่นอะไรยื่น ยื่นฎีกาถวายพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่ามีพวกทรราชมาขัดขวางป้องกัน ไม่อนุญาตอะไรประมาณนี้ แล้วก็ วันพรุ่งนี้นอกจากเช้าจะมีการ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วนะลูกก็เขาเอาถุงยางชีพมาให้พระเอามาทั้งวัดแล้วก็ได้แค่นั้นรู้สึกน้อยมาก เดี๋ยวก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งที่ลูกหลานมาใส่เนี่ย เติมเข้าไป ให้ถุงมันตุ่มตุ่มเต็มเต็ม นะให้ถุงตุ่มตุ่มเต็มเต็มแล้วก็พวกเราก็ขอจิตอาสาหลังจากใส่บาตรกินข้าวกินปลามีเวลาช่วงว่างอยู่ตั้งแต่ เช้าไปจนถึงบ่ายเนี่ยเขาจะมีเวลาว่างไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรก็ให้ช่วยกันเอาข้าวฐานข้าวสารใส่ถุงเอามาม่าเครื่องกระป๋องใส่แจกให้ทั่วเฉลี่ยกันให้ครบให้ทั้งหมด ให้ทุกทุกทุกเอ่อคืออย่าให้เล็กบ้างน้อยบ้างใหญ่บ้างให้เสมอกัน แล้วปัจจัย พรุ่งนี้หลวงปู่วันนี้สั่งเข้าไว้แล้วให้เตรียมปัจจัยใส่ซองไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าซอง ก็จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแต่ที่แน่ๆนะบริษัทพุทธเวชจำกัด เขาทำหนังสือมาขออนุญาตจะไปกู้เงินธนาคารเพิ่ม <laughs> เลยบอกว่าเอาอะไรไปประกัน เขาบอกว่าเอาบริษัทไปไปจำนองไปประกัน บอกขนาดนั้นเชียวเหรอวะ เนี่ยคือคือมันเพราะเราไปดึงเงินเขามาใช้กับเวทีเยอะมากนะ เราก็เลยขาดสภาพคล่องในการซื้อวัตถุดิบซื้ออะไรต่ออะไรใจเงินมีงานหลวงปู่ก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหาวิธีแก้ให้ นะแต่ว่า ไอ้ ไอ้ เอ่อเรื่อง เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องรายได้ของที่นี่เนี่ย เอ่อที่เราจะเอามาใช้กับกิจกรรมในเวทีนี่เนี่ยเขามี มีกระบวนการที่จะให้เช่าช่วยเช่าพระเช่าเหรียญ ที่จะช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ แล้วหลวงปู่ก็คิดต่อไปว่าเดี๋ยวอีกสองวันวันพรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหมมะรืนนี้ไม่ไม่งั้นก็กับเรื่องนี้ก็อาจจะนัดหัวหน้าส่วนราชการทุกทุกกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่นี้ มาเจรจาความ พูดคุยกับเขา ว่าหลังจากเรา รวมทั้งตำรวจและก็ทหารด้วย ว่าเราจะเดินทางไปเฝ้า ทูลเกล้าถวายพระราชอำนาจกลับมาแล้วเนี่ยเราจะย้ายเวที เราจะย้ายเวทีเพื่อจะไปอยู่ในที่หน้าอาคารบี เหมือนกับที่ลุงกำนันแกไปอยู่เพื่ออะไร เพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องผู้ร่วมเดินทางซึ่งเราหลวงปู่ไม่ชอบที่จะมีชีวิตอยู่แล้วเป็น เป็นความยากลำบากหรือสร้างความลำบากทุกข์ยากให้กับคนผู้คน ถ้ามีโอกาสที่จะช่วยมีโอกาสที่จะแก้ก็จะช่วยจะแก้แม้มันจะลำบากหน่อยมันจะอันตรายหน่อยมันจะทุกข์ยากสำหรับพวกเรา สำหรับคนที่นอนนี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองเจรจากับเขาว่ามวลชนเนี่ยขอนอนในตึกหรือว่าหน้าตึกก็ได้ แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าขอใช้ แต่เราจะไม่เข้าไปวุ่นวายทำให้เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจะไม่ แล้วก็จะหาที่พักให้กาดอีกที่หนึ่ง ส่วนหลวงปู่ก็อาจจะไปกางเต็นท์ผูกกระต๊อบ อยู่แถวๆนั้นอ่ะ อยู่เพื่ออะไร เราจะยังไม่เลิกเวทีจนกว่าสามสภาจะได้รับการอนุมัติ และกลายเป็นกฎหมายรองรับมีกฎหมายรองรับ หลวงปู่มี มี รัฐธรรมนูญ มาตราสามร้อยสิบเก้า อ่านให้พวกเราฟังว่า ให้ดำเนินการจัดทำประมวลจริยธรรมมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ มาตราสอง สามร้อยห้า ในวาระเริ่มแรก มิให้นำบทบัญญัติดังต่อไปนี้ใช้บังคับในกรณีต่างๆตามเงื่อนไขคือมาตราอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะเหลือแต่มาตราสามร้อยเก้า ให้ดำเนินการจัดทำประมวลจริยธรรมตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีแต่รัฐบาลไม่ได้ทำทุกยุคที่ผ่านมาตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ออกมารัฐบาลไม่ได้ทำการจัดทำจดกฎหมายลูกชนิดนี้ เรื่องจริยธรรมคุณธรรมออกมาเลย ค้างเติ่งอยู่ทีนี้ มาตรามาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าความว่าอะไร เนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เนี่ยเราขั้นเอาไว้มันเอาไปทิ้งไว้ไหน มาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ความว่า มาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ละประเภทให้เป็นไปตามประมวลจริยธรรมที่กำหนดขึ้น มาตรฐานทางจริยธรรมตามวรรคหนึ่งจะต้องมีกลไกระบบในการดำเนินงานเพื่อการบังคับใช้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งกำหนดขั้นตอนการลงโทษตามความร้ายแรงแห่งการกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมตามวรรคหนึ่งให้ถือว่าเป็นการกระทำผิดทางวินัยในกรณีที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามให้ผู้ตรวจการแผ่นดินรายงานต่อรัฐสภาคณะรัฐมนตรีหรือสภาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีหากเป็นการกระทำผิดร้ายแรง ให้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพิจารณาดำเนินการโดยให้ถือเป็นเหตุที่ ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ การพิจารณาสรรหากลั่นกรองหรือแต่งตั้งบุคคลใดเข้าสู่ตำแหน่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐรวมทั้งการโยกย้ายหรือการเลื่อนตำแหน่งการเลื่อนเงินเดือนและการลงโทษบุคคลนั้นจะต้องเป็นไปตามระบบคุณธรรมคำนึงถึงพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลดังกล่าว ที่คุณถวิลได้มีโอกาสกลับมาดำรงตำแหน่งก็เพราะมาตรานี้และที่หลวงปู่ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติก็ด้วยเพราะมาตรานี้ก็คือมาตราสองเจ็ดเก้ากับมาตราสามศูนย์สี่ สามร้อยสี่ สามศูนย์สี่ก็เพื่อ เพื่อให้ ให้สภาศีลธรรมคุณธรรม กลายเป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้โดยมีรัฐธรรมนูญสองมาตรา รับรองว่า สภาศีลธรรมคุณธรรมนั้น เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญประกาศใช้ได้ ทีนี้แหละ นักการเมืองชั่วทั้งหลายก็จะสูญพันธุ์ไปในทันทีเมื่อสามารถผลักดันให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงบอกว่า หลวงปู่มีแผน ไม่ต้องห่วง มีแผนการแล้วหลายคนฟังแล้วไม่เข้าใจว่าแผนอะไรก็นี่ไงอ่านให้ฟังแล้วไง บทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องมี มีมาตรฐานทางจริยธรรมคุณธรรมแต่รัฐบาลทุกยุคไม่เคยตราพระราชบัญญัติข้อนี้ขึ้นมาเลย วันนี้เราตราเราเขียนเราคิดเราขีดเราต้องการแล้วเราก็จะผลักดันเข้าสู่บทบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดเก้ากับมาตราสองศูนย์สามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า เพราะเขามีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญต้องการและตั้งเอาไว้เป็นหัวข้ออยู่แล้วเหลือแต่ว่าใครจะใส่กฎหมายลูกเข้าไป เป็นหลักปฏิบัติและบทลงโทษเท่านั้นซึ่งเราทำแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเป็นผู้ยัดใส่เข้าไปเพื่อประกอบเรียกว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ทีนี้มีทางออกแล้วหรือยัง มีไหม สบายบอกแล้วว่าเชื่อหัวไอ้เรืองเถอะหลวงปู่ไม่พาเราไปลงเหวหรอกนะไม่ทำอะไรที่ไม่มีกฎหมายรองรับไม่ทำอะไรที่อธิบายความไม่ได้ไม่ทำอะไรที่ไม่สามารถเอากฎหมายเอารัฐธรรมนูญมารองรับได้ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่พุทธอิสระแล้วนะแต่ที่ยังไม่บอกก็เพราะว่าที่ยังไม่บอกก่อนก็เพราะว่ามันยังไม่มีประเด็นให้เกิดขึ้นในสังคม แต่ตอนนี้มันมีประเด็นเพราะมีคำถามเข้ามามากหลายเหลือเกินว่าเอ๊ะถ้าทำมาสู้มาถึงขนาดนี้หกเดือนกว่าลุงกำนันสามเดือนกว่าเวทีแจ้งวัฒนะ ร่วมปีของคปท.กับพลังธรรม แต่ก็ยังไม่สามารถกระทำการใดๆให้ตระกูลชินระบอบทักษิณและลัทธิทรราชสูญพันธุ์ไปได้นักการเมืองชั่วก็ยังลอยนวลเหมือนเดิมอย่างนี้ก็เท่ากับว่าแพ้น่ะสิ ไม่แพ้พุทธอิสระจะพาไปให้ชนะไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล แต่กลับบ้านไปนอนตีพุงได้สบายสบายพอถึงเวลาเขามีรัฐบาลใหม่ก็มารวมกันแต่หลวงปู่ยังไม่กลับวัดนอนรอเฝ้าอยู่เวทีนี้ ถึงคราวต้องเรียกก็มาให้พร้อมกันก็แล้วกันเท่านั้นเองว่าเราจะนำเอาพระราชบัญญัติสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติไปเป็นกฎหมายประกอบประกอบรัฐธรรมนูญมาตราสามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้าและสองเจ็ดเก้าเท่านี้จบ ไม่มีอะไรในกอไผ่ นะ แล้วก็ จะต้องทำให้ได้ด้วย ทีนี้นักการเมืองชั่ว ข้าราชการเลว นะรัฐวิสาหกิจคอร์รัปชันก็จะหายไปอันตรธานสิ้นเพราะกฎหมายที่เราเขียนไว้จัดการเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่เชื่อเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบ อ่า ไหนอะ เราไอ้แผ่นที่เราแก้ไว้มันไม่ได้เอามานี่เอาแผ่นที่ยังไม่แก้มาเดี๋ยวเราก็ต้องไปแก้อีกรอบสิ นะ เอาแผ่นที่อยู่อยู่ที่แก้ ที่วางอยู่บนโต๊ะใครไปเอามาทีสิ เออมาตราสี่
ไปเอาครับกำลังไปเอากำลังไปเอาบอกบอกกำลังไปเอา
เอาแผ่นนั้นมาก่อนลูก
มาตราสี่มาตราสี่กำลังไปเอา
วันนี้รอระหว่างรอ คุยกับคุณลุงกำนันคุณสุเทพก่อนจะขึ้นเวทีก็โทรมาหลวงปู่โทรไปแล้วโทรไม่ติดเขาก็เลยโทรเข้ามา ถามเขาว่า ใครไปเอาแผ่นนั้นมายัง
กำลังไปเอาครับกำลังไปเอา
ถามเขาว่า คุณสุเทพ สรุปแล้ว คุณมีช่องทางอย่างไรบ้าง เขาก็บอกในช่องทางของเขาซึ่งหลวงปู่พูดให้พวกเราฟังไม่ได้ หลวงปู่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร คุณก็ทำของคุณไปแล้วเดี๋ยวฉันจะสนับสนุนมวลชนและเดี๋ยวจะเรียกร้องพี่น้องของพวกเราไปให้กำลังใจให้กำลังพลกับพวกคุณ แล้วฉันก็จะไปช่วยในบางขณะบางครั้ง บางคราว แต่ ก็หวังว่าคุณจะทำจนสำเร็จเราทุกคนให้กำลังใจคุณช่วยเหลือสนับสนุนคุณไม่ได้ขัดค้านไม่ได้ตี มีความคิดแตกแยกหรือแตกต่างหรือว่าขัดแย้งกัน แต่หลังจากที่คุณทำไม่จบ เขาก็บอกว่าผมถ้าทำไม่เสร็จหลวงปู่จัดการดำเนินตามแผนได้เลยวันที่สิบแปดเจอกันที่ลานที่วังไกลกังวลหัวหิน ก็ แล้วหลวงปู่ก็เลยเตือนว่าคุณสุเทพคุณนัดชุมนุมวันแรก ฉันดูแล้ววันที่สิบสี่เนี่ยมันเป็นวันกาลกินีวันโลกาวินาศแล้วดวงคุณก็ตก ฉันอยากจะให้คุณทำเรื่องให้เร็วกว่านั้นหรือว่ายื่นไปช้ากว่านั้นสักวันหนึ่ง ถ้าวันที่สิบสี่ไม่ได้ เขาก็บอกถ้าอย่างนั้นควรจะเป็นวันที่เท่าไหร่ดีครับหลวงปู่บอกเข้าไปแล้ว เนี่ย บอกเข้าไปแล้วว่าวันที่พระเจ้าแผ่นดินลงมือปลูกข้าวเนี่ยเป็นวันที่มงคลที่สุดดีที่สุดอุดมสมบูรณ์สุด เเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเขาก็คงจะประกาศแต่เล่าให้ลูกหลานฟังว่ากระบวนการเจรจาที่คุยกับเขาวันนี้เรื่องอะไรแล้วก็ได้แสดงความเป็นห่วงบอกกับเขาว่า คุณก็ต้องระวังตัวนะเพราะวันโลกาวินาศเนี่ยคุณจะอับเฉามากๆแต่ฉันน่ะจะรุ่งเรืองมากๆเพราะฉันไม่มีวินาศอะไรเลยเพราะฉันไม่ขึ้นอยู่กับอะไร เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามรักษาตัวและเป็นห่วงเป็นใยเขาก็เป็นห่วงหลวงปู่เหมือนกันเขาก็บอกหลวงปู่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะผมก็ได้ยินข่าวไม่ค่อยดีมา เพราะว่าพวกเราแกนนำทุกคนนะมีค่าหัวทางนั้นแพงๆด้วยนะไม่ใช่ถูกๆงั้นก็ต้องต่างคนต่างระวังตัวก็ให้กำลังใจกันแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรถึงวันที่คุณเรียกประชุมเรียกชุมนุมพวกเราก็จะไปร่วมกับคุณแต่ขอตัวว่าวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยฉันไปทำภารกิจของฉันก่อนแล้วกัน ก็บอกเขารู้เล่าเขาฟังเนี่ยเขาก็ครับไม่เป็นไรแล้วคุณเข้าใจฉันหรือเปล่าเนี่ยผมเข้าใจที่ถ้าผมไม่เข้าใจหลวงปู่แล้วผมจะสู้ร่วมกับหลวงปู่ได้อย่างไรไม่มีใครเข้าใจหลวงปู่เท่ากับผมแล้ว ไหนก็ดีละคุณเข้าใจฉันฉันเข้าใจคุณก็เป็นอันว่าพอเท่านี้จบ เราก็เดินตามแผนของเรากันไป อันนี้คือคุยกันนะแล้วก็โทรไปคุยกับหลายท่านหลายคน ถามคุณสมชายศรีสุทธิยากรว่าพรุ่งนี้คุณว่างไหม มาช่วยมาร่วมกันจุดเทียนจุดธูปบูชาแท่นพระนพนพพดลเสวตฉัตร เป็นการบวงสรวงเทวดาประจำอัฐ หัสทิศแล้วก็จตุรทิศ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่สิริราชสมบัติของ พ่อหลวงอันเป็นที่รักยิ่งเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องเข้าเฝ้าแล้วก็ไปงานสันนิบาต
โอ้นี่อัปเดตสุดแล้ว อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว
มหาสันนิบาตที่รัฐบาลจัดขึ้นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร คุณทวินว่างหรือเปล่าหลวงปู่ยังไม่ได้โทรคุยแต่เห็นว่าเขารับปากพลเอก พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรแล้วก็คุณหมอเหรียญทองก็จะมาร่วมเป็นพิธีเป็นประธานในพิธีจุดเทียนจุดธูปบูชา เครื่อง พลียกรรม
แจ้งว่าบางที่หลวงปู่ถูกแก้เรียบร้อยตามที่หนังสือ
อยู่ไหนอะ
ที่ที่หนังสือ
เอาอยู่ในนี้ใช่ไหม
คือคือแก้แล้ว
แก้แล้วเหรอ ดูมันหนาๆยังไงไม่รู้ เอาแก้แล้วก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังแต่รวมๆสรุปแล้ว ไอ้ที่คนวิตกวิจารณ์กันไปเห็นพักหลังเนี่ยมีคนวิตกวิจารณ์มากว่าพุทธอิสระแตกคอกับ สุเทพแตกกับเวทีอื่นๆ คนมันก็ว่าไป มันมันนะพูดน้ำลายแตกไอ้ที่แตกแน่ๆก็คือท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แตกแน่นอนเลย
มันอยู่มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ไม่ไม่หรอกประตูอะ
ถามเพราะอะไร เพราะบังอาจมาก้าวล่วงอำนาจของปวงมหาประชาชนอ้างคำกล่าวในข้อเสนอของเขาว่าอย่าไปล่วงเกินสถาบันเราไปล่วงเกินเหรอ เราล่วงเกินไหม เราไปดึงสถาบันไหม มันมีทางไหนเป็นทางออกอ่ะ ฮะ ก็บอกแล้วว่าวันนี้มาตราเจ็ดใช้เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับไหม รัฐาธิปัตย์ถ้าใช้นปชรับได้ไหม รับไม่ได้ แล้วข้าราชการนักการและข้าราชการทหารตำรวจเขาไม่เอาด้วยรัฐาธิปัตย์จะสำเร็จไหม ไม่สำเร็จ มาตราเจ็ดใช้ไม่ได้รัฐาธิปัตย์ใช้ไม่ได้แล้วนายกพระราชทานโดยสว สวถ้าขอนายกพระราชทานโดยประธานวุฒิสมาชิกเป็นผู้ร่วมเสนอชื่อเป็นผู้เสนอชื่อขอนายกพระราชทานคิดว่าจบไหม จบไหม
ไม่จบ
จะเอาใครมาจบเอาที่ไหนมาจบก็ฝ่ายนปชมันก็ประกาศเหย่งๆว่านายกพระราชทานมันก็ไม่เอา ใช่ไม่ใช่ แล้วบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอภิสิทธิ์เอ๋ยอภิสิทธิ์ อย่าคิดอยู่ในวังวนแห่งอำนาจ จงออกมาจากวังวนของอำนาจแล้วลูกจงมองโลกให้มันกว้างๆและหาช่องทางที่ทุกคนยอมรับได้จริงๆเถอะ อย่าไปมองว่าจะต้องอยู่ในวังวนแห่งอำนาจอย่างเดียวแล้วก็จะถือว่าเป็นการทางออกของบ้านของเมืองเลย นะวันนี้เนี่ย ถ้าเราบอกว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอีกฝ่ายก็ไม่ยอมอีกฝ่ายบอกเลือกตั้งก่อนแล้วปฏิรูปก็ยื้อกันไปก็ยื้อกันมาโยกกันมาก็โยกกันไป เป็นการดึงเชือกกันคนละข้าง แล้วมันแล้วถ้าเชือกมันขาดเข้าเราจะทำยังไง ต่อไปนี้เราก็ต้องไปหากรรมการกลางไปบอกกับกรรมการกลางให้พระองค์ทรงเมตตาแล้วก็บอกคนสองข้างว่าอย่าดึงเลยเชือกมันจะขาดแล้วทุกคนก็จะหัวทิ่มหกเขมรหลังตีลังกาก้นจ้ำเบ้าแล้วทีนี้เชือกขาดแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ทุกคนก็บาดเจ็บล้มตาย หยุดดึงสักทีเชือกมันชักจะเริ่มเปื่อยแล้ว แล้วก็หันหน้ามาช่วยกันรักษา เชือกเส้นนี้เอาไว้จนถึงลูกหลานเหลนหลงสืบไป แล้วมันผิดตรงไหน มันเสียหายอะไร มันมีปัญหาที่ไหน อภิสิทธิ์เอ้ยอภิสิทธิ์ ว่างๆก็ไปบวชพระซะบ้างเพื่อจะได้สมองโล่งโปร่งเบาสบายบ้างจะได้พ้นจากอำนาจเอ๊ะมันแก้มายังไงมาตราสี่หายไปไหนวะ อืม เออ นี่คุณสมบัติของสมาชิก ประธานสภาศีลธรรมคุณธรรม บทมาตรฐานศีลธรรมคุณธรรมคำสอนควรเป็นที่พึ่งหลักคิดแก่บุคคลและวิชาชีพในสังคม
ไฮไลท์สีเหลืองคือตัวที่แก้บอก ที่ไฮไลท์เหรอครับ ไฮไลท์สี
เดี๋ยวขออนุญาตนะลูกหลวงปู่ดู มาตรา ที่พึ่งหลักคิดในการศึกษา มันแก้ไปแก้มากลายเป็นจากมาตราสี่ขยับมาเป็น ให้แก่สถาบันตุลาการ ศาสนาควรเป็นที่พึ่งของสถาบันตุลาการ ศาสนาควรเป็นที่พึ่งและหลักคิดให้นักการเมืองกลายเป็นมาตราสิบเจ็ดไป แต่ กระบวนการอีกครั้งหนึ่งนะลูก ว่าถ้าหากว่าเราสามารถผลักดันให้พรบหรือว่าร่าง กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ นะ ในสภาศีลธรรมคุณธรรมนี้เข้าเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเจ็ดเก้า กับ สามศูนย์สี่ ได้แล้วซึ่งมีรัฐธรรมนูญรองรับบัญญัติเอาไว้แล้วแต่ขาดกฎหมายลูกประกอบเท่านั้นศีลธรรมคุณธรรมสภาศีลธรรมคุณธรรมก็ถือว่าเป็นกฎหมายลูกแล้วก็เป็นองค์กรอิสระซึ่งจะแยกตัวมาสำหรับบริหารจัดการโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการผู้ตรวจการรัฐสภาเพราะมันพวกเดียวกันมันเข้าข้างกันเรารับไม่ได้เพราะผู้ตรวจการรัฐสภามันมาจากไหน มาจากใคร มาจากนักการเมืองมันก็เลือกตั้งมาเพราะฉะนั้นมันก็ไก่เห็นตีนงูแต่เห็นตีนไก่มันไม่ทำอะไรกันหรอกเราก็เลยไม่เอาแล้วเราก็เขียนกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเจ็ดเก้า กับ สามศูนย์สี่ ของเราเองที่เรียกว่ากฎหมายสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติ นะเพื่อประกอบกฎหมายของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นบทบัญญัติใหญ่ของประเทศ ในมาตรา สิบเจ็ด